สวัสดียามบ่ายแก่ๆค่ะพี่น้อง ตกใจเบิดมาเห็นป่ากระเจียว จากหกหก <laughs> คือป่าดงดิบ พาดตกใจเบิดค่ะ แล้วว่ามันคือจังเป็นจังซี่ว่าซั่น จังได๋จังค่อยเป็นช่วงนี้เอาข่ามาปลูกค่ะ พอดีมื้อนี้ไปซื้อข่ามาปลูกเพิ่ม ไอ้ตัวมาเห็น อ๋อ นี่ว่าซั่น ป่ากระเจียว อันนี้คือกระเจียวแดงนะคะ กระเจียวขาวเพิ่นจะอยู่อ้อมต้นบกม่วง ว่าสิเปลี่ยนไปปลูกเป็นแถวคือกันอยู่เนี่ย จักสิเฮ็ดจังได ย้ายออกมาปลูกเป็นแถว เออ ฮะ บ่ ลืมทาโลชั่นกันยุงมาสำเร็จมื้อนี้ โอ้ยตาย เฮ็ดเวียกบ่ได้โดนเลยเนี่ย ที่หลังเอาใส่กระเป๋าไว้เลย ฮะ พี่น้องคะ เบิ่งมันงามหลายเด้ บางกอก็เกิดดอกก้อนแล้วนะคะ ใหญ่แก่แล้ว บางกอก็กำลังออกดอก น้องงามมากเลยนะ งามอีหลีค่ะ งามจนอดถ่ายคลิปบ่ได้หรอกไป สำหรับผู้ที่หลงใหลในธรรมชาติ หญ้ากำลังหกขึ้นอีกแล้วนะคะ หลังจากที่โดนสารเคมีไป มันเป็นเจ้าของมาเซาเอาเอง ก็จะประมาณนั้นนะคะ ใส่มือเซาเอา เดี๋ยวน้อยหนึ่งเท่านั้น อันนี้คือใช้มือหลกเอา น้องก็ออกดอกมาเรื่อยๆ งามนะคะ สวยรวยสวยลายเลย กำลังออกดอก เก็บไปไว้ให้ยายลวก ลวกกินแต่ละ ลวกแต่ละน้อยก็กินบ่เบิดดอก เดี๋ยวมองมุมนี้กัน สูงอยู่ค่ะ ต้นสูงอยู่ ตรงว่าปีนี้ งามนะคะ รอบข้างจะปลูกข่า รอบข้างแถวที่ว่าปลูกกล้วยนะคะ สิปลูก ว่ามันสิปลูกดอกปลูกข่า เริ่มปลูกแล้วนะคะ ได้ยักต้นแล้ว ได้หลายต้นเติบแล้วล่ะ เป็นแถวแล้ว วันนี้มาปลูกเพิ่มอีกหกต้น จะปลูกพืชที่สามารถคุมหญ้าได้นะคะ เพราะว่าหญ้าแห้ง แห้งเกิน แล้วก็พืชแนวใดที่จะเจริญเติบโตได้ดี โตง่าย ไม่ค่อยเลือกดิน ใส่ขี้งัวไว้นะคะ ให้ปลูกก่อน นี่คือดอกกระเจียวขาวเลยค่ะนี่ น้องแตกแล้วนะคะ นี่ที่ปลูกรอบแรกเลย มีหน่อแล้ว สำหรับผู้ที่ชอบทำสวน อันนี้บอกกอใหญ่เลย <laughs> แตกออกมา แตกไว้ค่ะนี่ อันนี้คือปลูกรอบแรกนะคะนี่ อันนี้ก็เอามาแซม นี่บางอันก็บ่เกิด ตัวนี้สิเกิดว่านี่ แต่ว่าต้นมันทันตาย บ่ตาย แต่ตัวนี้บ่รับรอง นี่ อาจจะเน่าแล้ว อันนี้ก็แตกหน่ออยู่ อันนี้มีสิทธิ์ลุ้น
กระดอกกระเดี้ย เฮ้ย
อันนี้ก็ เอ๊ะ มันนี่เป็นกอใหญ่เลย
ต้นกระเจียว
อุ่นนะคะนี่ เนี่ย บอกแล้วก็บ่เชื่อ ข่อยก็เลยสิ พูน เพิ่นว่ามันเป็นข่าหยวก มันแม่นอีหลีบ่ ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันสิเป็นข่าหยัง นี่นะคะ ที่ปลูกรอบแรก แต่ก็
มันหัวขาว ข่าเหลือง มันเหลือง หัวเหลือง
อืม
เฮ้ย อีหลีอะ
หกตัวทั้งนี่ เวลาเลิกไป เวลาเลิกก็ไปเด้อ เดี๋ยวสิว่าใส่แรงงานผู้เฒ่า ตำรวจสิมาจับอีก
ตัวใดมาจับ
จักละ ผู้ที่ทำให้สวนแปลน ว่าสิตัดเอาไผ่ไปปลูก เห็นไว้อันหนึ่ง แหนงหนึ่ง
ต้องไปเสียออกเอา
เจ้ามันปลูกแบบใดวะ ปลูกว่าเป็นแถวอ่ะ อันนั้นไปอยู่นอกแถวนั่น
ปลูกเป็นแถวแล้วมันง่าย เอา
บ่แม่น กอนั่นน่ะ มันไปอยู่นอกแถวได้จังได
นอกแถวก็เสียแต่หญ้าอ้อมมันไว้แหละ
นี่คือที่ยังไม่ถากหญ้า อันนี้คือที่ถากหญ้าแล้ว
ผมมาแต่คำนวณก็จะลุกเสียต่อ มาตะบัดบึ้งขาสัวข้างเลยเหรอ
ได้กินข้าวบ่ หืม ได้กินข้าวบ่ มาได้กินข้าวเที่ยงบ่
เอามากินพร้อมตัว
เด้
ปลาแดกบองตัว
กินข้าวแล้วก็ปลาแดกบองอะเจ้า ขาดวิตามินเด้
แล้วมันกินง่ายเนาะ ซื้อไปวัดพาบ่กินหยังเจ้าของเอามากินตัว
<laughs> เพิ่นก็สิว่าโอ้อาตมาเป็นโรคไตเหรอโยม ให้กินแต่ปลาแดกนี่ว่า นี่ต่อจากนี้ไป โอ้นพนักงานตัดหญ้าในป่ามันก็หลาย
เนี่ยบนนี้งามๆเขาบ่มาเกี่ยวเอาเนี่ยออกจากมันเนี่ย
ยังว่าอยู่นั่นแหล้วสิให้เขาเจ้าฉีดยาแล้วเด้นี่
ก็บอกบ่ต้องฉีดเด้อ ฉีดไปแล้วมันเลี้ยงอ้อยๆหลดเด้อ
หืม
ฉีด
ฉีดหยัง
ฉีดยาแต่มันสิเลี้ยงเลย คือเขาละฉีดยามันก็เลี้ยง ว่ามันสิฟื้นโตได้อีก
สร้างมันเถอะฉีดไว้โลด
ห่วย
เอ้า
ยายนี่ไง
ก็ยังว่าให้ซื้อยาที่มันอันนั้น มันขาแต่หญ้าใบแคบ ใบกว้างบ่ตาย พืชที่ใบแคบ
อะไรนี่เปียงมันน่ะเสียหายอะไรตัว
บ่มันจะเสียหรอก มันบ่ได้บ่อยากลงทุนหลายปานนั้น มันหลายบาทแล้ว ไปเฮ็ดแนวอื่นดีกว่า
มันก็หลายอย่างตัวปลูกจักรอบแล้วเนี่ย
ก็นั่นล่ะก็เลยบ่อยากเอามัน ก็คาหญ้าไปพอแล้วๆพอล่อหมู่ที่หลังขึ้นมานั่นพอให้ได้ไอ้ ดูกมันซื่อ
บ่ได้ซื้อนะข้าวโพดบานมาปลูกใส่ มันห่างๆมา
เจ้าสิปลูกวันใดพุ่นทั้งพุ่นแปลนจังปังนั่นว่างโล่งโป่งเลย ก็เจ้ามันเนี่ยมาเฮ็ดสวน เดี๋ยวเขาจะไปนั่นน้ำ แผงน้ำมันไฟหม่องจ่ายไฟมันใหม่ แต่ว่าช่วงหน้านี้เจ้าบ่ต้องได้ใส่น้ำ หดเด้อเดี๋ยวฝนก็ตกมาใส่ มันเข้าหน้าฝนแล้วเฮ็ดได้เลยเฮ็ดสวนนา
พักเก็บค่าแขนเด้อพวกมึงเนี่ยมึงข่อยว่าเนี่ย
ยังว่านั่นล่ะนั่นแจนั่นเนาะ มองปลากรอบแล้วนั่น มองเป็นแปลนนี่ก็ได้ให้เจ้าเลือกเฮ็ดเอา ให้เจ้าอยากปลูก
ปลูกลงไปว่าจะกินแต่ผู้เดียวแต่กินเบิดมูลค่ะ
มันปลูกเฮ็ดเอาเลย ก็จะไปลองไปล่ำน่ะข่อยบ่ได้อยู่บ้าน อีกจักหน่อยก็จะไปซ้อมไปหยัง <sighs> เอาละค่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะคะเนาะเอาลง เมื่อถากหญ้าซอยแม่ยายแดงจักหน่อยมันก็นะ ไปค่ะเฮ็ดเวียกค่ะพี่น้อง